สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ ระดับชั้นป .4 นะคะ วันนี้พบกับคุณครูอ้อมนะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ครั้งที่แล้วเราได้งดการเรียนไป1ครั้งจากสถานการณ์เหตุเกิดไฟไหม้เนาะ ในวันนี้เราจะมาขึ้นบทใหม่กันนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ คุณครูยังไม่มีการเก็บคะแนนนะคะ ขอให้นักเรียน ส่งการบ้านและก็ส่งงานให้ครบนะคะ การส่งงานและส่งการบ้านครบนะคะ ก็จะถือว่าเป็นการทำงานส่งและคุณครูจะมีคะแนนในแต่ละครั้งให้นะคะ ใครที่ยังทำไม่ครบหรือไม่เข้าใจการบ้าน ในสัปดาห์ไหนหรือครั้งไหนนะคะ ให้สอบถามได้ที่คุณครูประจำชั้นได้เลย หรือคุณครูประจำวิชานะคะสำหรับวันนี้นักเรียนจะได้เรียนเรื่องใหม่นะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่2แล้วนะคะ ในหนังสือของนักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ เป็นเรื่องของสิทธิของเด็กนะคะ ซึ่งผังการเรียนรู้ที่คุณครูโชว์อยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด4เรื่องด้วยกันที่เด็กๆจะได้เรียนในวันนี้นะคะ เรื่องแรกก็คือสิทธิที่จะมีชีวิตนะคะ2สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง เรื่องที่3สิทธิจะได้รับการพัฒนา เรื่องที่4สิทธิที่จะได้มีการมีส่วนร่วมนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูได้ขอยกตัวอย่างวิดีโอคลิปของคุณครูแนนนะคะ ขอบคุณวิดีโอคลิปของคุณครูแนนที่ทำ PowerPoint และ เสียงพากย์ของคุณครูแนนนะคะ ให้นักเรียนรับชมรับฟังวิดีโอคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวหลังจบคลิปแล้วคุณครูจะมีภาระงานเป็นแบบฝึกหัด หนังสือวิชาประวัติสังคมศึกษาของนักเรียนนะคะ คุณครูจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นแบบฝึกหัดหน้าไหนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมวิดีโอคลิปกันเลยค่ะ
เรียนมาดูก่อนนะคะผังสาระการเรียนรู้ที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือสิทธิของเด็ก สิทธิของเด็กนะคะ มีหลักๆอยู่ 4 อย่างด้วยกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ สิทธิที่จะมีชีวิตค่ะ 2 ค่ะ สิทธิที่จะได้รับการปกป้องค่ะ 3 ค่ะ สิทธิ ที่จะมีส่วนร่วมค่ะ 4 ค่ะ สิทธิจะได้รับการพัฒนาค่ะนักเรียนมาดูกันเลยค่ะ นักเรียนมาดูความหมายของคำว่าสิทธิหรือว่าสิทธิมนุษยชนก่อนนะคะ นักเรียนมาอ่านพร้อมๆไปกับคุณครูเลยนะคะ สิทธิมนุษยชนหมายถึงสิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคน ได้รับอย่างเสมอภาคกันมีสิทธิ์ มีสิทธิ์ มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลที่ได้รับ รองทั้งความคิดและการกระทำโดยได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและสนธิสัญญาระหว่างประเทศค่ะ
นักเรียนคะสิทธิมนุษยชนนะคะหมายถึง สิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนได้รับความเสมอภาคนะคะมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ สิทธิที่เสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลที่ได้รับการรับรองทั้งความคิดและการกระทำโดยได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและสนธิสัญญาระหว่างประเทศอันนี้คือความหมายโดยสังเขปของคำว่าสิทธิมนุษยชนนะคะเดี๋ยวนักเรียนไปฟังเรื่องต่อไปกันเลย
เนี่ยมาดูต่อค่ะ สิทธิมนุษยชนนะคะยังครอบคลุมไปถึงอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กค่ะซึ่งเป็นสิทธิที่เด็กทุกคน พึงได้รับอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่คำนึงถึงความแตกต่างในเรื่องเชื้อชาติศาสนาภาษาเพศความทุพพลภาพการเกิดหรือสถานะอื่นๆของเด็กหรือบิดามารดาทั้งนี้เพื่อให้เด็กมีโอกาสเท่าเทียมกันค่ะ เดี๋ยวกูจะสรุปให้ฟังง่ายๆนะคะเมื่อนักเรียนเกิดมาลืมตาดูโลกเนี่ยค่ะเราก็มีสิทธิ เสรีภาพสิทธิที่เราจะได้รับ การคุ้มครองสิทธิที่เราจะได้รับให้มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ต่อไปนะคะ และเด็กทุกคนก็มีสิทธิเสรีภาพมีโอกาสเท่าเทียมกันค่ะ นักเรียนมาดู สิทธิที่หนึ่งเลยที่นักเรียนพอนัก
สำหรับสิทธิแรกนะคะที่นักเรียนจะได้รับนะคะ เมื่อเราเกิดมานะคะ นักเรียนจะได้รับสิทธินี้กันทุกคนแน่นอนก็คือสิทธิที่จะมีชีวิตนะคะ เป็นยังไงสิทธิที่จะมีชีวิตนักเรียนมาอ่านพร้อมๆครูอ้อมเลยนะคะ ปัจจุบันเด็กที่ถูกทำทารุณในลักษณะต่างๆ มีอยู่มากมาย เด็กเหล่านี้นะคะได้รับความยากลำบากในการดำรงชีวิต และไม่ได้รับความเป็นธรรม ซึ่งทำให้เด็กเป็นอันตรายทั้งร่างกายและจิตใจ สิทธิของเด็กที่จะมีชีวิตผู้ใหญ่ต้องไม่ทำร้าย ไม่ทอดทิ้ง ไม่ทุบตีเด็กนะคะ และเด็กที่กระทำความผิดต้องไม่ถูกทรมาน หรือถูกลงโทษอย่างโหดร้าย เด็กควรได้รับการช่วยเหลือทางการแพทย์ และดูแลสุขภาพที่จำเป็น อันนี้คือตัวอย่างของการรับสิทธิ์เมื่อเราเกิดมาสิทธิ์แรกคืออะไรคะ อีกครั้งหนึ่งสิทธิ์ที่จะมีชีวิต เดี๋ยวเราไปฟังคุณครูแนนบรรยายกันต่อนะคะ
เรียน คลอดจากท้องแม่นะคะที่นักเรียนจะได้รับเลยก็คือสิทธิที่จะมีชีวิตค่ะ สิทธิ ที่จะมีชีวิตนะคะปัจจุบันเด็กที่ ถูกทารุณในลักษณะต่างๆมีอยู่มากมายเด็กเหล่านี้ได้รับความยากลำบากในการดำรงชีวิตและไม่ได้รับความเป็นธรรมซึ่งทำให้เด็กเป็นอันตรายทั้งร่างกายและจิตใจ สิทธิของเด็กที่จะมีชีวิตผู้ใหญ่ต้องไม่ทำร้ายไม่ทอดทิ้งไม่ทุบตี เด็กที่กระทำผิดต้องไม่ถูก ทรมานหรือถูกลงโทษอย่างโหดร้ายเด็กควรได้รับการช่วยเหลือทางการแพทย์และดูแลสุขภาพที่จำเป็นค่ะนักเรียนดูภาพเลยนะคะเด็กควรได้รับการเลี้ยงดูจากพ่อแม่อย่างเหมาะ สมต้อง เด็กมี
สิทธิที่2นะคะ สิทธิที่2นะคะ จากคลิปวิดีโอของคุณครูแนนนะคะครูอ้อมจะขอสรุปอีกทีนึงก็คือสิทธิที่จะได้รับการปกป้องนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่2แล้วนะคะ เด็กมีสิทธิที่ได้รับการปกป้องดูแลให้รอดพ้นจากภัยอันตรายต่างๆ สิทธิของเด็กจะได้รับการปกป้องเช่นอะไรบ้าง เช่น ได้รับการคุ้มครองจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศ การป้องกันไม่ให้เด็กเข้าไปเกี่ยวข้องกับสารเสพติดและอบายมุข เด็กที่ไม่มีพ่อแม่หรือพลัดพรากจากครอบครัวจะต้องได้รับการคุ้มครอง และได้รับการช่วยเหลือตามความเหมาะสม สิทธิที่จะได้รับการปกป้องก็จะคล้ายๆกับสิทธิที่จะมีชีวิตรอดนะคะ แต่ต่างกันตรงที่ สิทธิที่จะรับการปกป้องเนี่ย บางคนอาจจะ ไม่ได้รับการปกป้องที่ถูกต้องนะคะ หรือการดูแลที่ถูกต้องนะคะ เด็กหาก เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเช่น โดน พ่อเลี้ยงนะคะล่วงละเมิดทางเพศ แล้วเด็กไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเองได้ ผู้ใหญ่นะคะจะต้องให้ความช่วยเหลือและคุ้มครองเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนนะคะ หรือป้องกันไม่ให้เด็กเข้าไปเกี่ยวข้องกับสารเสพติดนะคะ อันนี้ก็เป็นสิทธิที่เด็กจะต้องได้รับการปกป้องนะคะ บางครั้งสิ่งแวดล้อม หรือเพื่อนนะคะ ก็อาจจะทำให้เรา ขาดสติ ไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด หรือไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันอบายมุขทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้น เด็กเมื่อเกิดความผิดพลาดในเรื่องต่างๆแล้วที่ยกตัวอย่างไปนะคะ ผู้ใหญ่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือนะคะ ให้สิทธิ์ในข้อที่2นะคะ ต่อไปเราไปดูสิทธิ์ข้อต่อไปนะคะ
มีสิทธิที่จะได้รับการปกป้อง ได้รับการคุ้มครองและได้รับการ ไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาค
สิทธิที่3นะคะ เรื่องของสิทธิที่จะรับการพัฒนา เมื่อเรามีชีวิตรอดแล้ว เราได้รับการปกป้องในจาก เรื่องเสี่ยงแล้ว เราจะต้องได้รับเรื่องที่3ก็คือสิทธิที่จะรับการพัฒนา เพื่อให้เด็กพัฒนาไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตใช่ไหมคะ ผู้ใหญ่จะต้องส่งเสริม สนับสนุนเด็กตามสิทธิ์ของเด็กที่ได้รับการพัฒนา เช่น บิดามารดาหรือผู้ปกครองต้องสอนแต่สิ่งที่ดีให้แก่เด็ก เด็กทุกคนต้องได้รับการศึกษาเป็นเวลาอย่างน้อยกี่ปีคะ คำตอบก็คือ 12 ปี เริ่มตั้งแต่วัยก่อนเรียน จนจบการศึกษาภาคบังคับที่รัฐจะต้องจัดให้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพนะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เด็กควรได้รับการพัฒนาทางร่างกาย สติปัญญา สังคม อารมณ์ และจิตใจ ชุมชนควรมีสถานที่ให้เด็กได้พักผ่อนและออกกำลังกายนะคะ นี่คือสิทธิข้อที่3นะคะ หนูจะต้องได้รับการพัฒนาในด้านต่างๆ อย่างครบถ้วนนะคะไปดูสิทธิ์ ข้อที่4 กัน
ต ผู้ใหญ่ใจชุมชนควรมี สิทธิที่จะได้รับการพัฒนาอันดับแรกเลยก็คือสิทธิที่เด็กจะได้รับการศึกษาค่ะ ต่อไปนะคะอันสุดท้ายแล้วนะคะ สิทธิที่จะมีส่วนร่วม
สิทธิที่จะมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมในสังคม เด็กสามารถมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม เช่นเดียวกับสมาชิกในชุมชนทุกคน โดยไม่ขัดต่อกฎหมายหรือข้อบังคับนะคะ สิทธิของเด็กที่จะมีส่วนร่วมเช่นอะไร เช่น เด็กควรได้พบปะเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่น ทั้งนี้เพื่อที่เด็กจะได้รับความรู้ความแตกต่างความคิดของเพื่อนๆ ได้เรียนรู้การประนีประนอมได้เรียนรู้พฤติกรรมของเพื่อนๆในกลุ่ม มีส่วนร่วมกับชุมชน เพื่อรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมฟื้นฟูประเพณีและวัฒนธรรมของชุมชนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมเสียงของคุณครูแนนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ การอยู่ร่วมกันในสังคมเด็กสามารถมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมเช่นเดียวกับสมาชิกในชุมชนทุกคนโดยไม่ขัดต่อกฎหมายหรือข้อบังคับของสิทธิของเด็กที่จะมีส่วนร่วมเช่นเด็กควรได้รับ การพบปะแลกเปลี่ยนความคิดกับผู้ใหญ่ การประนีประนอมและได้เรียนรู้พฤติกรรม ของเพื่อนๆในกลุ่ม มีส่วนร่วมกับชุมชนเพื่อรักษาและ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ฟื้นฟูประเพณีและวัฒนธรรมค่ะ เด็กทุกคนนะคะ ต้องได้ร่วมทำกิจกรรมกับโรงเรียนกับชุมชน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อนักเรียนได้มีสังคมได้รู้จักเรียนรู้เพื่อนเรียนรู้สังคมค่ะ นี่ก็คือสิทธิที่จะมีส่วนร่วมนะคะ
เดี๋ยวเรามาทำแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยกันนะคะ ให้นักเรียน ทำแบบทดสอบพัฒนา ประเมินตัวชี้วัด ตามคลิปวิดีโอของคุณครูได้เลยนะคะ โดยให้ทำใส่สมุดหรือกระดาษใบงานเท่านั้นนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งไปในไลน์กลุ่มของห้องเราได้เลยนะคะ
นักเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับรายวิชาสังคมศึกษานะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ เดี๋ยวครูขออนุญาต